อ่าจากที่เรานะครับน้องๆเอาอิฐใส่หลังรถเละไว้เรียบร้อยแล้วเราก็จะขับรถไป โอ้ย ใครขับรถต้นสนขับรถเหรอครับ ขับเป็นไหมขับเป็นไหม โอ้ ปิดประตู แล้วจะไปยังไงอะครับ
นี่
ไปยังไง
แบกเอาคันนี้มันจะปิดอย่างนี้ค่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยว หลบพ่อหน่อยหลบพ่อหน่อยเดี๋ยวพ่อจะขับให้ดูขับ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 ให้ดูโอเค
ขับให้ดู
โอเคโอเค อ่ะอ่ะ สตาร์ทนี
นี่เดี๋ยว่จะให้ดูวิว เดี๋ยวจะให้ดูวิวนะคะ
ไปเลย
วิวมันก็จะเป็นอย่างนี้
โอ้ยรถเก่า
โอ้มีหมาตัดหน้ารถ มีหมาตัดหน้ารถ
รถก็เก่าคนก็แก่นะครับ นี่โอ้โห ถึงยังถึงยัง
ต้นสนอยากถ่ายต้นสนโอ้ย
<laughs> ลงมาลงมาลงมา โอ้ ลงมาแล้วก็ นี่ต้นสน ขนเอาไปไว้ตรงนั้นครับ
อ้าว
ขนเลยขนเลย
ไปคน
เอามาวางไว้ตรงนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ นี่เราจะจัดสวนตรงนี้
เอาแล้วจัดทำไมอ่ะจัดตรงไหนอ่ะ
ตัดตรงนี้เออขนไปขนไป เร็วๆเลยเร็วๆเร็วๆอย่าอู้อย่าอู้ อย่า อย่าอู้นะอย่าอู้นะ
นี่ไงมันจะมี ดูสิคะมันจะมีตรงนี้ด้วยมันจะปีนชั้นบันไดที่สองมันมีสันอยู่ขั้นบันได ดูสิหนูกับน้องสูง
ไหนดูดิ
สูงกันมากแต่ที่จริงเยอะ
ระวัง ระวังโดนน้องนะ ต้นสนทำได้กี่ก้อนเนี่ยโอเคเดี๋ยวมาดูต้นสนว่า
แล้วก็สอง
ต้นสนจะทำได้หรือเปล่าครับน้องๆครับดู
เนี่ย
อ่าต้นสนก็ทำแบบนี้นี่นี่นี่ มันมี
แล้วก็
ที่พักเท้าเหยียบ เอาเอาทีละก้อนนะโอ้โหเก่งมากเลยนะครับ
เจ้า
ชิโร่
หมา
ชิโร่หมา
มาแล้ว
หมาชิโร่
ห่างกันหกปีต้องได้อย่างนี้
นี่เอามาเลยเอามาใส่ตรงนี้เอามาใส่ตรงนี้
แต่ตรงนี้ไม่ได้ใส่อ่าง
นี่วางเลยครับวางเลย อ่าพี่บีวางเลย โอเคเดี๋ยว
เราจะมาวาง
เราจะวางแล้วก็จะให้ต้นสนกับชินบีจัดเรียงให้เป็นรูปที่เป็นยังไงชินบีจะจัดรูปแบบไหนเนี่ย
จะจัดประมาณนี้ค่ะ
สลับ จัดแบบไหน
แบบนี้ชึบเอาแนวตั้งแล้วก็
อ๋อให้มันขวางกันใช่ไหม อ๋อให้มันคนละลายกันเนาะ โอเคเดี๋ยว จะให้ต้นสนกับชินบีช่วยกันจัดนะครับโอเคครับน้องๆครับตอนนี้นะครับต้นสนกับพี่ชินบีก็ได้ขนอิฐนะครับที่อยู่ในหลังรถนี้หมดแล้วเอามาไว้ตรงนี้ <laughs> โอ้เป็นการจัดสวนที่อาจจะเชยไปนิดนึงนะครับอันนี้ใครเนี่ยเห็นแต่ข้างหลังเนี่ยใครเนี่ย หันหน้ามาหน่อยสิ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตกแต่งเอาดอกไม้ จะไปซื้อดอกไม้มาใส่แบบนี้ ต้นสนชอบกระต่ายหรือเปล่าต้นสน อันนี้นะครับนี่ นี่ก็จะเป็นสวนเล็กๆหน้าบ้านของต้นสนกับพี่ชินบีนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ จัดไปเรื่อยๆ นี่เลย อันนี้ใครเอ่ย ใครเนี่ย สน เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับวันนี้ทำงาน ตั้งแต่พระอาทิตย์อยู่ตรง ประมาณห้าโมงเย็นจนจะถึงหนึ่งทุ่มแล้วนะ ตอนนี้ใช่ไหม โอ้เหนื่อยมากแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนครับต้นสนครับ บ๊ายบาย